สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีมือเดียวเด้อ ขอโทษนำ จับกล้องจ้ะ พออยู่ด้านนอกบ้านมื้อนี้ เอาของขึ้นรถเว้นไปขายกับแฟนเนาะ เอาของขึ้นรถให้เพิ่น สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ติดลบ 9 องศา แต่ว่าอีกครึ่งชั่วโมงประมาณติดลบ 11 องศา เพราะว่าน้ำแข็งมันรวมตัวอุณหภูมิเย็นนะจ๊ะ แต่ว่ามื้อวานนี้มีแดดแบบนี้เนาะ แดดเขาออกมา แดดเปรี้ยงๆ แบบนี้มันอุ่น น้ำแข็งก็ละลาย แต่อุณหภูมิมันบ่ลดพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิมันก็ยังอยู่ติดลบคือเก่า กะสิปีละเทื่อเนาะ สิให้เบิ่งอันนี้เด้อ ห้องอาจสิรกนิดนึงเนาะ สิให้เบิ่งมุมนี้จ้ะ แฟนเราบ่ได้เอาน้ำ เป็นน้ำแข็งหมดเลย บางอันก็สิเป็นแน่บ่เป็นแน่ แบบนี้เป็นแบบนี้ แข็ง เป็นน้ำแข็งหมดเลย คิดฮอดบ้านเฮาช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ หน้าร้อน ไอ้พวกนี้เนี่ยเขย่า เขย่านิดนึงก็จะเป็นน้ำแข็งเลย เนี่ยน้ำแข็ง แล้วแต่ขวด อันนี้คือดึงออกบ่ได้เลย เป็นน้ำแข็งเกาะ ว่าเมื่อวานนี่ขวดแตก เดี๋ยวให้เบิ่งขวดแตกเด้อ เนี่ย มันเป็นน้ำแข็งไปเลย แล้วมันกระทบที่ไหนบุ คือแข็งแฮงแบบแข็งจัดอะ แข็งจนแบบว่าขวดแก้วแตก สิให้เบิ่ง แต่ถ้าคนอยู่ข้างนอกนี่บ่แข็งตายก็จักสิว่าจั่งใด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย คือบ่รู้ คืออยู่ในเข่งเขาน้ำมันบ่น่าแตกไง แต่ว่าที่นี่มันอยู่ มันแบบเย็นแฮงไง เย็นแบบเย็นจัดน่ะ คือติดลบ 10 11 องศา เมื่อคืน 12 องศา เห็นบ่ น้ำแข็งกับหิมะนี่ก็สิแบบว่าเป็นตาขี้เดียดแบบนี้ล่ะ เวลาเขาละลายแล้ว แต่ว่ามันกลายเป็นน้ำแข็ง ถ้ามันติดลบนะ ถ้าอากาศบ่อุ่นเนาะ ถ้าอากาศอุ่นมันก็สิละลายเป็นน้ำ ก็สิไหลลงท่อ ท่อระบายแบบนี้ แต่เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ อันนี้นะลื่นนะ นี่ล่ะที่ว่ารถเขาชนกันสี่ห้าหกคันต่อกัน ก็คือแบบเขาเบรกบ่อยู่ มันลื่น ถนนมันลื่น ขนาดเปลี่ยนล้อ เขามีอยู่นี่ อยู่เมืองนอก ถ้าอยู่เมืองนอกเขาต้องเปลี่ยนล้อ พ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนล้อฤดูหนาว ช่วงก่อนหิมะลงเนาะ เขาสิพากันไปเปลี่ยนล้อ อันนี้หน้ายังบ่ล้างเลย ไปเปลี่ยนล้อพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนล้อฤดูธรรมดากับเปลี่ยนล้อใส่กับหิมะ เขาเอิ้น เขามีชื่อเอิ้นอยู่ Winterreifen ก็ว่าไป พอดีเสร็จแล้ว มันหนาวพ่อแม่พี่น้อง มันเย็น เห็นบ่ โอ้ย เหม็นปากเจ้าของ น้ำยังบ่อาบไหม ห่าแดกดากมึง อัน แล้วเบิ่งหลังคาบ้านยังเป็นขาวๆ อยู่ คือถ้าแดดอุ่นเขาสิละลายเร็ว แบบนั้นน่ะ อีกบ้านหลังหนึ่งอะ <coughs> นี่ละห้างของให้แฟน โอเคจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งมุมหลังบ้าน มุมเก่าจากที่ลงมื้อวานก่อน ตอนนี้ติดลบมัน 10 องศาเนาะ บางอันก็สิน้ำแข็งละลายแหน่ บ่ละลายแหน่จ้ะ แต่ตอนนี้ผู้ข้าก็เห็นเลยแปลงมันใส่เสื้อแขนสั้นหนาวแฮง เสียงแหบเลยเห็นบ่ อันที่เป็นควันๆ ตามบ้านนี่สิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ บ้านเฮาก็จะบ่ฮู้เนาะ บ้านเฮามันเป็นคนประเทศเมืองร้อนเนาะ แบบนี้เขาเอิ้นว่าที่เป็นควันขึ้นตามหลังคาบ้าน สิเบิ่งเนี่ย อีกหมู่บ้านถัดไปเห็นบ่ หมู่บ้านถัดไปนี่ก็สิมีควันขึ้นคือกัน พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ เนี่ย ตามหลังคาแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนสิมีควันขึ้นแบบนี้ คือไอร้อนเป็นควันออกมาจากเตาผิงจ้ะ บางคนเขาเอิ้นเตาผิง บางบ้านเพิ่นก็สิใช้เป็นแบบว่าเครื่องเฮ็ดความร้อนตามชั้นๆ ของบ้านเนาะ เขาสิมีเป็นแบบน้ำมันแบบนั้นน่ะ ดิวคิดว่ามันเป็นน้ำมันจ้ะพ่อพี่น้องเนี่ย เป็นแบบบ้านสไตล์เก่าเนาะ ของดิวมีสองแบบให้ซุ่ง คือแบบออกมาจากพื้นแหน่ แล้วก็ออกมาจากใช้ไม้ฟืนผิงเป็นคือเตาผิง จากที่ถ่ายลงให้เบิ่งวานก่อนเนาะ จ้ะ เห็นบ่ในนี่ เขาก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะ สไตล์บ้านฝรั่งเนาะ ช่วงฤดูหนาว เพราะเขาอยู่บ่ได้เด้อ คันบ่มีเครื่องเฮ็ดความร้อนพ่อพี่น้อง มันหนาวแฮงจ้ะ แต่ติดลบจั่งซี้ เสียงเริ่มแหบแล้วพ่อแม่น้อง ขออนุญาตไปเฮ็ดงานเด้อ อาบน้ำก่อนทีนี้ สำบายดีสู่คู่สู่คนเด้อจ้า